พี่ๆท่านใดมีเหรียญแบบนี้นะครับ สามารถรับเงินแสนกลับบ้านได้ไม่ยากนะครับ นี่คือเหรียญเหนือดวงนะครับ วัดพุทไธศวรรย์เนื้อเงินนะครับ จะสร้างทั้งหมด 1,200 เหรียญในปี 2549 นะครับ เหรียญเหนือดวงเนื้อเงินนะครับ จะไม่มีหูนะครับ และผิวเขาจะเป็นผิวกระจกแบบนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ จะตอกโค้ดงองูนะพี่ๆข้างพระปรางนะครับ ท่านใดมีเหรียญเหนือดวงเนื้อเงินแบบนี้ก็สามารถส่งมาหานนท์ได้นะครับ ยินดีรับเช่านะครับ ได้เงินแสนกลับบ้านแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นเหรียญเหนือดวงเนื้อเงินแบบนี้ เช่าหาระวังกันด้วยนะครับ เพราะในตลาดก็มีตัวเก๊ออกมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ที่พี่ท่านใดมีเหรียญอย่างที่นนท์โชว์ไปเมื่อกี้ก็ส่งมาหานนท์ได้นะครับ ตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีครับ